เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวในเส้นทางตามธรรมชาติ หลายคนอาจเลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟ แต่บางคนอาจเลือกที่จะพาครอบครัวไปเดินห้าง เลือกโปรแกรมหนังดังสักเรื่อง และหิ้วป๊อปคอร์นแสนอร่อย เข้าไปนั่งตากแอร์เย็นๆ รอชมภาพยนตร์อย่างสบายใจ ซึ่งในยุคนี้ก็มีเทคโนโลยีมากมายให้เลือกสรร ทั้งภาพยนตร์สามมิติ มีเบาะนุ่มๆ หรือบางแห่งอาจจะมีพื้นที่ วี ไอ พี มีทั้งหมอนและผ้าห่มให้อีกด้วย แต่หากย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ครั้งยังเป็นประเทศสยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร หรือกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ขณะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง ได้ทรงเสด็จทอดพระเนตรกิจการรถไฟของประเทศสหรัฐอเมริกา และยังได้มีโอกาสทอดพระเนตรกิจการโรงถ่ายภาพยนตร์ของฮอลลีวูดอีกด้วย เหตุว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร ทรงมีพระทัยชื่นชอบในการถ่ายภาพยนตร์เป็นงานอดิเรก นอกเสียจากว่าราชการรถไฟ กระทั่งต่อมาได้ทรงจัดตั้งหน่วยงานขึ้นในกรมรถไฟหลวง ทำหน้าที่ถ่ายทำภาพยนตร์ และเผยแพร่ข่าวสารในกิจการของกรมรถไฟ โดยมีชื่อเป็นทางการว่า กองภาพยนตร์และเผยแผ่ข่าวกรมรถไฟหลวง ซึ่งพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร ได้มอบหมายให้กรมรถไฟ จัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ อาทิ เครื่องพิมพ์ เครื่องล้างฟิล์มภาพยนตร์ กล้องถ่ายภาพยนตร์ โคมไฟภาพยนตร์ และอุปกรณ์อื่นๆ โดยให้กรมรถไฟหลวง สั่งซื้อโดยตรงจากฮอลลีวูด และกองภาพยนตร์และเผยแผ่ข่าวกรมรถไฟหลวงนี่เอง ก็มีหน้าที่ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานของรัฐ และพระราชกรณียกิจ รวมทั้งรับจ้างทำสื่อโฆษณาให้เอกชนอีกด้วย และถือได้ว่ากองภาพยนตร์และเผยแผ่ข่าวกรมรถไฟหลวงนั้น เป็นหน่วยงานผลิตภาพยนตร์แห่งแรกของประเทศสยาม และเป็นหน่วยงานราชการที่มีศักยภาพทั้งด้านอุปกรณ์และบุคลากรด้านภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย